สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Miew Beauty DIY ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำลายนี้กันนะคะ อันนี้มันจะเป็นลายเล็กๆเนาะประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะคะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยเท่ากันทุกด้านนะคะ จะเป็นลายดอกไม้น่ารักน่ารักนะคะ เอ่อ อันนี้จะสำหรับมือใหม่ก็ทำได้นะคะ เอ่อไหมที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นสี่พายนะคะ เข็มก็จะเป็นไซส์นี้นะคะ สองจุดห้า มิล เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากสีแดงก่อนนะคะ ทำเป็นวงกลมแบบนี้ก่อนนะคะ ล็อกไว้แบบนี้ แล้วถักควักธรรมดาหรือว่าลาย X นะคะ Single Crochet นะคะ ทั้งหมด แปด ครั้งนะคะ หรือว่า แปด หลักนะคะ นี่ หนึ่ง นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอครบ แปด หลักแล้วก็ดึงไหมเส้นนี้นะคะ ให้ให้เป็นวงกลมชิดกันแบบนี้ แล้วก็ปิด แบบนี้ ก็จะได้วงกลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแถวต่อไปนะคะ เราจะถักโซ่สามแบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็เกี่ยวมาแบบนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเกี่ยว อย่าเพิ่งปลดหมดนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มใหม่นะคะ ลงหลักเดิมขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้พอเราได้สามแล้วเราก็ปลดหมดเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สองพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ แล้วก็ รวบหมดเลยนะคะแบบนี้ เสร็จแล้วก็ โซ่สองนะคะ เราจะเว้น ข้างล่างไปหนึ่ง หนึ่งหลักนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ นี่ค่ะเว้นไปหนึ่งหลักนะคะก็ลงหลักนี้ หนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม ก็ปลดหมดเลยนะคะแล้วก็ โซ่สอง แล้วก็ลงหลักเดิมอีกนะคะ แบบนี้หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ หลักหนึ่งเราจะทำ สอง สอง สองอันแบบนี้นะคะ ในในหลักหนึ่งค่ะเราจะทำ เป็นสองอันแบบนี้นะคะ แล้วก็ โซ่สอง แล้วก็เว้นไปหลักหนึ่งนะคะแล้วก็มาถักหลักนี้ พอเรา เสร็จแล้วนะคะเราก็ตัด ใหม่แล้วก็เก็บนะคะ พอเรา จบสีนี้แล้วนะคะชั้นนี้แล้วเดี๋ยวเราจะ ขึ้นสีใหม่นะคะ สีใหม่แล้วก็ขึ้นตรงที่เราจบเมื่อกี้เลยนะคะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสี สีขาวหรือสีครีมก็ได้นะคะ แล้วก็ หนึ่ง ถักแค่ควักธรรมดานะคะหรือว่าลาย X นะคะ สอง เสร็จแล้วตรงที่เราเว้นโซ่สองตรงนี้ค่ะ เราจะถักหนึ่งทีนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็รวบหมดเลยนะ อันนี้คือลายทีนะคะ แล้วก็โซ่ โซ่หนึ่งนะคะ เว้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ ถักหนึ่งทีลงไปในในหลักเดิมอีกแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก ควักธรรมดาต่อนะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็ควักธรรมดาลงตรงนี้เป็นสามนะคะ ควักธรรมดาสามหรือว่า สาม เอ็กซ์ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มนะคะ เราจะเกี่ยวตรงที่เราเว้นข้างล่างไว้เมื่อกี้ค่ะ หนึ่งหลักอะค่ะ แต่เราจะถักเป็นลายลาย F แบบนี้นะคะ หรือว่า double crochet ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ยาวๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็ ถักเข้าไปใน ที่เราเว้นโซ่สองไว้ค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ สอง สาม สาม เอ็กซ์ เสร็จแล้วเราก็ถักหนึ่งที โซ่หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งที หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ แล้วก็หนึ่ง F นะคะ หรือว่า double crochet แบบนี้ เสร็จแล้วก็ ถักด้วย หนึ่ง T เออ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ สอง เอ็กซ์ แล้วก็สามควักธรรมดาสามครั้ง แล้วก็ถักหนึ่ง T โซ่หนึ่ง หนึ่ง T แบบนี้ พอเราจบแถวนี้แล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ถักควักธรรมดาหนึ่ง สอง สาม แล้วเราจะมาถึงหลักที่ หลักสี่แล้วนะคะ ถึงถึงตรงที่เราเว้นโซ่หนึ่งไว้ค่ะ เราก็จะ ถักเข้าไปตรงนี้นะคะ หนึ่ง แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถัก ควักธรรมดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ มันจะเว้นถูกเว้นโซ่ด้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็แล้วก็ถัก ที่เหลือเราก็ถักควักธรรมดาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลักที่สิบเอ็ดเราก็จะ ถักเข้าไปในในหลักที่เราเว้นโซ่ไว้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ถักเข้าไปอีก แบบนี้ มันจะแถวนี้มันจะได้สิบเอ็ดหลักนะคะ เราจะถักแบบนี้ให้รอบนะคะ พอพอครบแล้วเราก็ ตัดไหมนะคะ แล้วก็เก็บ เสร็จแล้วเราจะใช้สีแดงนะคะทำ ด้านนอกนะคะแถวสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากตรง ที่เราเว้นเมื่อกี้เราสังเกตมุมนะคะมุมมันอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะนับมา สอง สองหลักนะคะ เราก็จะเริ่มตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วเราจะมาเกี่ยวลงตรง นี่ค่ะตรงที่เราเว้นโซ่ไว้หนึ่งหลักนะคะแบบนี้ แล้วก็โซ่สี่นะคะ สามสี่ แล้วก็มาปิดตรง หลักเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็ โซ่สองเว้นสองหลักนะคะแล้วก็มาถักลงตรงนี้ นี่ หนึ่งสองหรือข้างล่างแล้วก็เว้นสองหลักเหมือนกันนะคะแบบนี้ หนึ่งสอง แล้วก็ จะเว้นข้างล่างสองหลักเหมือนกันนะคะเนี่ยหนึ่งสองเว้นสองหลักแล้วก็ มาหลักที่สามแบบนี้ แล้วก็โซ่สอง นี่ก็เว้นสองหลักแล้วก็มาถึง มุมที่เราทำ ที่เราเว้น เว้นโซ่ไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็โซ่สี่นะคะ ก็ลงหลักเดิมอีก แบบนี้ มันก็จะ เป็นแบบนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะมาจบตรงนี้นะคะ พอครบจบเราก็ตัดไหมออกแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถเอาไปต่อเป็นกระเป๋าเป็นเสื้อได้นะคะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Miew Beauty DIY ด้วยนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ